กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม RAP'TUM Gamer นะครับ วันนี้ท่านกำลังรับชมเกม Minecraft นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนสร้างบ้าน ไม่ใช่บ้านนี่เป็น อะไรอ่ะ กังหันลมอ่ะ คล้ายๆกังหันลมอ่ะ นะ กังหันลมนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่ผมหายกันไปนานนะฮะ หลายอาทิตย์นะครับผมก็ ไปทำ spawn นี่แหละนะครับนะฮะ ถ้าใครสนใจนะฮะก็ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะฮะ spawn ของผมนะ ไม่สามารถแจกได้นะครับนะฮะจอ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  จอจอเย่ปะ เราก็ไปทำบ้านกันดีกว่านะครับผม อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะฮะ ก็มีอีกนะฮะ ก็ยังไม่ได้ออกมานะครับผม นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นด้านหลัง spawn นะครับ ก็ ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับผม นะฮะ ผมบอกได้ว่าสวยมากๆเลยนะครับผม นะฮะ ถ้าใครเอาไปเปิดเซิร์ฟนะฮะ ก็สุดยอดนะฮะ ฝีมือคนไทยนะฮะ อันนี้ก็มาใหม่นะครับ ก็เป็นไปทางไปช็อปนะครับผม ก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรรายละเอียด มากมายนะครับ นะ ถ้าใครดู part เก่าๆนะฮะ ก็ ไอสอนสร้างบ้าน NPC นะฮะ ที่ผมบอกว่า ไอตรงนี้ยังไม่เสร็จเท่าไหร่ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตกแต่ง ก็พอสมควรนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นที่รอด นะ ที่รอด นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็โอเค นะครับ มาเรามาเริ่ม สร้างกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะ ให้เราวางบล็อกนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็ 1 2 3 เอา 3 4 นะครับ 2 3 เป็นไว้3นะครับ 1 2 3 4 5 ครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ 1 2 3 4 1 2 3 4 ตรงนี้ฝั่งนี้ให้เว้นไว้2นะครับ 2 พอ อย่างนี้นะครับผม แบบนี้นะครับผมก็ตรงนี้ก็วางบล็อกไม้อย่างนี้ไป 4นะครับ ตรงนี้ด้วย หลังนั้นแล้วก็ ทุบตรงนี้ครับ แล้วก็วางไม้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับก็ปิดไปเลย ส่วนตรงกลางก็วางอย่างนี้ไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็วางอย่างนี้ไปก่อนนะครับ นะครับผม อย่างนี้นะครับ ให้เป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำขึ้นไปอีกสัก3ชั้นนะครับ ผม1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แบบนี้นะครับผม นะฮะเดี๋ยวผมขอ อนุญาตตัดคลิปนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม นะฮะแล้วกลับมาเจอกันอีกสักครู่นะครับ เย้เย้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับนะฮะ ก็นี่นะครับทำขึ้นไปสักอีก2ชั้นนะครับผมก็จะได้แบบนี้นะครับผม อย่างนี้ครับหลังจากนั้นเราก็วางไม้อย่างนี้นะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ส่วนตรงนี้นะฮะให้คุณผู้ชมนะฮะ ปิดไปก่อน ปิดไป นะครับแล้วก็เจาะรูตรงนี้นะครับ แล้วก็ตีอันนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็วางบันไดนะครับ ค่อยๆวางนะครับเดี๋ยวมันจะ ไม่ติด นะครับ แล้วก็ วางไม้อันนี้ไปก่อน วางไม้นี้ไปก่อนนะครับ ทำเป็น ที่กั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นเสานะครับเสาหลังคานะครับก็ขึ้นไปสัก2บล็อกนะครับ2ขั้น แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใช้บล็อกนี้นะครับก็วางอย่างนี้นะครับ ทำหลังคาไปก่อน แบบนี้นะครับ แล้วก็ ปิดไปเลย อย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ให้คุณผู้ชมนะฮะวางบันไดแบบนี้นะครับ วางให้เป็นมุมหลังคานะครับ เอา นะก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะทุกท่านนะคะที่ คอยเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วผมไม่ค่อยได้ลงคลิป แบบยังไงอ่ะไม่ค่อยได้ลงอ่ะ อะไรประมาณนี้ครับ นะแล้วก็ ต้องขอฝากแบบนี้ไว้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมนะราคาก็ย่อมเยาอยู่นะครับ พอสมควร นะฮะก็อาจจะแพงมากนะครับก็ ถ้าคุณผู้ชมนะฮะไป จ้างคนอื่นอ่ะแล้วแบบไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ยผมสวยนะผมสร้างอย่างเงี้ย แบบไปจ้างคนเขาทำ150ทูอย่างเงี้ย150 บาทอย่างเงี้ยก็ได้แค่ตัวสปาใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้แค่แบบพวก shop shop แล้วก็ NPC แล้วก็อะไรอ่ะที่ warp ไป warp อย่างเงี้ยแล้วก็PVP ที่ quest NPC หมาเห่าหมาเห่านะฮะก็ต้องมีเสียงรบกวนบ้างนะก็ต้องขออภัยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเมื่อเราได้แบบนี้นะครับแล้วก็ วางไม้อย่างเงี้ยยื่นออกมาสัก3บล็อกนะครับ1 2 3นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ยื่นออกมานะครับผม แล้วก็วางอย่างนี้นะครับ จากนั้นแล้วก็อย่างนี้นะครับผม ยื่นมาอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวปิด แบบนี้ครับ อย่างนี้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็ ยื่นออกไปสัก5บล็อกนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะถูกละ2 3 4 5อย่างนี้นะครับผม อีกด้านหนึ่งด้วย 1 2 3 4 5นะครับส่วนด้านบนก็เหมือนเดิม1 2 3 4 5เอ๊ะ ทำไมไม่เท่ากันอ่ะคุณผู้ชมผมงงมาก เดี๋ยวนะ อ้อ เอ๊ะ ผมก็ทำถูกแล้วนี่นาคุณผู้ชม แล้วทำไมไม่เท่ากัน เดี๋ยว อ๋อ ผมวางผิดคุณผู้ชมต้องวางอย่างนี้ ขออภัยคุณผู้ชมนะครับวางอย่างนี้ครับ แหมผมก็งงตั้งนานทำไมมันไม่เท่ากัน แบบนี้นะครับนะฮะแล้วก็ส่วนตรงนี้ เอามาไว้ตรงนี้ไม่ต้องยื่นมาไว้ตรงนี้ นะครับไม่ต้องไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ อย่างนี้ครับ5เหมือนกันเท่าไหร่เลยวะ4 5อีกอันหนึ่ง โอเคเราจะให้คุณผู้ชมนะครับ วางอันนี้ไป แบบนี้นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้นะครับ อะไรมาขายหน้าบ้านวะ นะฮะก็จะมีเสียงรบกวนนะฮะประมาณนี้แหละนะฮะถ้าคุณผู้ชมได้ยินนะครับผม อย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็วางไม้อย่างนี้นะครับ วางอย่างนี้เลย <coughs> นะสำหรับ part หน้านะครับผมจะสอนสร้างบ้านแนวไหนนะครับก็ติดตามแล้วกันนะครับผม นะจะไม่พลาดสิ่งใหม่ๆนะฮะการคิดสร้างสรรค์นะฮะ ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้อง อย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็อย่างนี้ แบบนี้นะครับคุณผู้ชม นะครับก็ ตรงนี้ก็ <coughs> วางตรงนี้ไปด้วย เอา ชิบหายอะไรวะเนี่ย เอา แบบนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ ก็ แบบนี้ไปนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะสำหรับ ใบพัดนะฮะกังหันลมนะครับผม นะฮะผมบอกได้ว่าเอาไปติดตั้งในเซิร์ฟนะฮะสำหรับแบบ พวกที่อยากสร้างนะแล้วตรงนี้ก็แบบเป็น ที่ปลูกข้าวรอบๆอ่ะโอ้โหอย่างสวยคุณผู้ชม นะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมนะติดไฟตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับอีกด้านหนึ่งด้วย แบบนี้นะครับผม แล้วก็ข้างบนก็ติดไฟไป ข้างบนก็จะตกแต่งไงก็ได้นะครับเป็นที่นอน มีกล่องครับมีกล่อง Ender มีกล่องอะไรเครื่องมืออะไรต่างๆนะครับผม ก็อย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย นะฮะก็อย่าลืมเอาอันนี้ออกมาด้วย ติดไออันเนี้ย ทุกด้านเลย ทุกมุมเลยนะครับ นะฮะติดทุกมุมเลย นะตกแต่ง นะครับผมนะมองไกลๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ จะโดดเด่นนะถ้าไม่มีอย่างนี้ก็เฮ้ยมันยังไงไม่รู้มันต้องมีอย่างเงี้ยคุณผู้ชม นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมนะสำหรับ part หน้านะครับผมจะลงคลิปแบบไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับ พอย่อง วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับนะขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามรายการอยู่นะฮะอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจนะฮะโดยการกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับผมนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจ RAP'TUM GAMER ด้วยนะครับผมนะฮะก็จะไม่พลาดสิ่งใหม่ๆนะฮะเข้ามาในสมองของคุณผู้ชมนะครับก็การสร้างบ้านนะฮะก็เป็นสิ่งสวยงามนะครับสำหรับเกม Minecraft นะฮะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ